ในเกม จี ที เอ San Andreas นะครับ Ep ที่ ยี่สิบหก นะครับ ไปทำภารกิจกันต่อนะครับ
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, C J, and they go cross country.
นี่ภารกิจเสริมนะ
Not right now. I gotta check into some shit.
ตอบนิ้วกลางไปเลยนะ ซี เจ หาอาวุธไม่เจอนะ จะไปสังหารเจสซี่นะ
Damn, where I put it?
ยังต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบ
Where the hell did I put it?
ซี เจหา
Shit.
อาวุธไม่
Hey, Holmes,
เจอนะ
you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jesse's phone after he made the call.
อาวุธอาวุธไม่ เจอ
Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
ไม่รู้อาวุธไปไหน
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, nah, this is one man job. I gotta stay real low key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
ไป สังหารเจสซี่
You're fucking crazy, Holmes.
นะ
You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you think?
Let me show you. Check this out, Holmes.
นะเอาปืนนี้ไป
Here, take mine.
ปืนเก็บเสียงนะ
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
ปืนเก็บเสียงนะครับ ไปเลย
Let go, Eric!
เอาอาวุธนี้ครับ
Get your greasy paws off me!
ผมไม่เอาอาวุธนี้ครับ ยังไงก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะ
Jeez, try taking a shower.
I'm having your ride there.
ไปที่ผับของส้มเปรี้ยวเลย เอ้ย ไปที่ผับของเจสซี่นะครับ <laughs>
Look where you going.
นี่ครับเท่ไหมครับเย่ยังไงก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะขอกลับไปถึงผับเจสซี่เลยนะนี่ก็มาถึงแล้วนะมาคุยกับบริการนะ
Jizzy doesn't want to be disturbed.
บริการไม่ให้เราเข้านักนะ ยิงเลยครับ ยิงหัวฟรีนะ เฮ้ย เนี่ยยังไงก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะครับ อย่ามานะตำรวจ ฉันตีตำรวจแน่ ยังไงต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบ หรือเปล่าทางนี้นะครับ โอเค ไม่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 ซีเจครับซีเจจะซื่อ เสียอารมณ์เลยครับ ไม่ไม่ได้เสียอารมณ์นะ เสียชื่อเสียงครับ ซีเจไม่สู้เลยครับโอ้ ไม่ใจครับพูดไปเรื่อย ยังไงก็ต้องขออภัยครับที่ผมพูดคำหยาบนะ เนี่ย อืมชุลมุนมาก ธรรมดาตรงตรงอือหือ เนี่ยผับผมเจสซี่ โอ้เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ เห็นตั้งแต่ผมทำ จี ที เอ San Andreas ของเถื่อนแล้วมั้ง ผับของเจสซี่อ่ะ เราสามารถดูเจสซี่ได้ไหมครับ นั่นไงเจสซี่ มีเดาอยู่ด้วยนะ เนี่ยสามารถดูเจสซี่ได้อันนี้ ไปนะครับ มาไหนปืนเก็บเสียงอ่า เนี่ย เนี่ยใครครับมีเดานะ
Give me some room. Give me some room, bitch. It's that time of the week again.
นั่นหัวหน้าแก๊งบัลลักนะ
Your provider's about to make that special call.
นี่หัวหน้าแก๊งบัลลัก
If I think for a moment that one of you hoes is hustling me,
You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey.
shut up, bitch. I'm handling business.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Now shut up, bitch.
Ugh!
You funky ass.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do.
ว่ายังไง เพื่อน
Kind word here, wise saying that. Shit. I'm a walking book of proverbs.
No, you fucked up.
Come on, man.
<laughs> ซีเจเอาปืนขู่แล้วนะ
Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect.
ครับ งับสมวิญญาณเป็นบิ๊กแมน ทำได้ไหมครับทำไม่ได้ ไปครับ ตามเอเอนี่ไปครับหญิงไปครับ ฉายามันครับฉายาของเจสซี่ครับ เฮ้ยทุกคนไม่งั้นตีนะ ถ้าไม่ได้อยู่กับผมอะ ถูกไหม ไปเลยครับค่อยๆจัดการนะ เฮ้ยอย่ายิงนะเจสซี่ งับ งับ
What's your problem?
ใช่ใช่ครับ งับ
Come on, we can get to the bottom of this. Get out of the way! Careful! Stop, we can hold hands.
Hey, Cesar.
งับ
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier sixty-nine. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
งับ
Nah, man, I got it covered.
แคปผ่านเรียบร้อยผ่านแบบฉลุย โอ้ได้เงินมาโคตรเยอะเลย
Got a feria for that?
อ๋อผมผิดอะไรครับอ๋อผมชนครับ
You out your mind?
ผมต้องตายนะโอ้โห ก็คือผมต้องตายอ่ะผมจะเล่นได้ เออเลือดผมเหลือน้อยนะ ยังไงก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะ ขอตัดเลยโอเคครับตอนนี้ก็เซฟเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะไปอันนี้ ภารกิจกันนะ อี พี ที่ยี่สิบหกนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่แล้วยี่สิบห้านะครับ เฮ้ยแต่แต่ผมผมทำไกลอยู่นะ เดี๋ยวก็สามสิบนะแป๊บเดียว อี พี นี้ผมไม่รู้ว่าจะทำถึง ทำถึงสามสิบนะ เป็นสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองห้าสิบหกสิบขึ้นไปนะ นี่ก็ไม่รู้ว่า ต้องทำให้ให้หมดครับ ขอตัดไปทำของยูซี่เลยครับ เมื่อกี้ผมไปทำภารกิจเสริมนะครับ ภารกิจรถดับเพลิงนะครับ ผมจะไปทำของเจสซี่นะครับ ถ้าผมจะไปทำของซีซ่า ขอตัดเลยครับ เจอ ซีซ่า
Here, go around the back.
นะครับ สมทบกับซีซ่านะ ซีเจอยากให้เป็นภารกิจลับนะยังไงก็ต้องขออภัยครับนะที่ผมพูดคำหยาบนะ
Hey.
เนี่ย เอ้าผมเผลอข้ามเนี่ยโม้เลยครับภารกิจนี้
Shit, they walked right into it.
ต้อง การคนสำคัญไปเยอะ
One of those triad boys is down.
มากเลยที่เป็นเพื่อนสนิทของซีเจนะ
There's still some on the left, C J.
เดี๋ยวยิงชายชุดดำเขาบอก
Hey, that's one more Mountain Cloud boy down. Take them out, C J. They're right in the thick of it.
ทำก็ได้นะเขาเสริม
They're getting cut to pieces, C J. Shoot those damn rifas.
นับ ครับ ทำเสร็จแล้วนะ
Man, my busting was tight.
นี้ก็จะมานะครับ อันนี้ก็พวก ส้มเปรี้ยวนะครับ
Here comes T-Bone.
คือพวกส้มเปรี้ยวมาแล้ว แล้วก็ พวกแก๊งบัล
And here's that snake Ryder.
ลักนะครับ
Look at that fool,
มีไรเดอร์มาด้วยนะครับ
hanging out with the Ballas like they was lifelong pals.
หนึ่งในคน ทรยศนะครับ ของ Grove Street Family นะ
Something ain't right. Where's Toreno?
มาจับมือกับทีโบนนะครับ ครับกำกำลัง
Chopper inbound.
That's gotta be Toreno.
เสริมมา มาแล้วกำลังเสริม ก็คือแก๊งของยูซี่นะครับ
Shit, you'll see the bodies on the rooftop.
Too late, man.
ไปครับหนีก่อน
He's tripping out, Holmes.
นะครับจังหวะนี้นะ
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
ไปครับ อาร์ พี จี ได้ไหมเนี่ย จะยิงด้วย อาร์ พี จี นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ไม่เป็นไรนะผ่านไป นะ ยิงเล็บโนเนียจังหวะนี้นะ
Asshole. Cool now.
แอะนะ โคตรมันนะ
Asshole.
จังหวะนี้นะ ตั้งเล็กนะ
Y'all.
ตรงนี้นะไม่ดีมันไม่ดีนะ ใครยิงซีเจ นะครับ
Mendez, I see you, Rico motherfucker.
ถึงวาระสุดท้ายของ อันนี้แล้วนะ ของส้มเปรี้ยวนะ อือหือตีโบนนะครับส้มเปรี้ยว ตีโบนส้ม เปรี้ยว
Hey, Ryder, sherm head asshole.
ก็อีกตัวหนึ่งนะ ครับ
Where you think you going?
อี
Can't stop me.
อี ไรเดอร์นะ ครับ
He's headed for those boats.
อีคนทรยศ
Don't worry about it. I got this.
โชว์ฟักยูซะด้วยครับ <laughs> ไปอ่ะงั้นก็ต้องขอแพ้ที่ผมพูดคำนี้หมักไรเดอร์ แกต้องตาย
Oh!
โอเคครับได้เงินไปพันแล้วจังหวะนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะทำสอง part นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ให้เจอกัน อี พี ที่ ที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเจ็ดนะครับ
My nickname on the force is Clean Harry.
บ๊ายบา ย